ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ลิ้มไข่แสงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเปิดเผยว่าหลังจากทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมขับเคลื่อนโครงการอว.สร้างงานของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยหลังจากเฟสแรกประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยมีการเปลี่ยนแปลงบัณฑิตอาสาเป็นบัณฑิตสร้างชาติโดยสาระสำคัญคือการนำบัณฑิตทั้งหมดของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เพื่อเป็นทีมงานในโครงการจ้างงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานในเฟสแรกโดยกระจายจ้างงานตามพื้นที่จังหวัดต่างๆในเขตภาคอีสานขณะที่ในเฟสที่ 2 ทางมหาวิทยาลัยจะมีการเพิ่มองค์ความรู้ในชุมชนท้องถิ่นผ่านการถ่ายทอดจากผู้นำชุมชนหรือปราชญ์ชาวบ้านสร้างกำลังการขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ในเฟสแรกเนี่ยเราประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับในแง่ของการที่จะเอานักศึกษาเนี่ยไปสู่ชุมชนท้องถิ่น โดยฟังก์ชันของการ ทำโครงการของกาฬสินธุ์โมเดลเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแนวทางที่ทางกระทรวงอวเนี่ยได้พยายามสร้างเขาเรียกว่าตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรมนะเช่นเอากลุ่มนักศึกษาเนี่ยไปร่วมทำงานกับชุมชนท้องถิ่น ในขณะเดียวกันก็จะอาศัยเรื่องของปราชญ์ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเติมเต็มองค์ความรู้ให้กับนักศึกษา ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีการสอนให้นักศึกษาที่คาดว่าในอนาคตจะต้องออกไปเป็นกำลังหลักของชาติเนี่ยเขามีแนวความคิดในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะการสร้างชุมชนท้องถิ่นให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ยในกรณีของเฟส2เนี่ยเราคงต้องเอาเฟส1นะครับมาต่อยอดนะครับซึ่งผมทราบว่า ในเฟส1เนี่ยมีการประเมินเบื้องต้นนะครับซึ่งผมเห็นว่ามีโครงการซึ่งทางกระทรวงอวได้คัดแล้วก็ไปต่อยอดในเชิงของ SME นะครับซึ่งผมคิดว่าตัวโครงการซึ่งมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีเนี่ยจะเป็นแนวทางในการทำเฟส2ได้ดี ตัวชี้วัดที่ปรากฏในเฟส2เนี่ยจะมีสัดส่วนที่มีความชัดเจน หมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นนักศึกษา อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นบัณฑิตที่จบใหม่ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นบุคคลทั่วๆไป ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวบุคคลทั่วไปเนี่ยคือสิ่งที่เอามาเติมเต็มทำให้เด็กนะที่เข้าโครงการนี้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ซึ่งอาจจะไม่มีในบทเรียน ผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ดี
สำหรับโครงการอว.สร้างงานเฟสที่ 2 นี้ถือเป็นการสร้างงานเพื่อรองรับผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตและเสริมศักยภาพให้กับกำลังแรงงานสมัยใหม่และเพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการทำงานในด้านต่างๆให้กับกำลังแรงงานตามภารกิจเฉพาะของหน่วยดำเนินการภายใต้ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่จะดำเนินการในลักษณะของการช่วยงานและการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมของหน่วยงานในอว.ที่ดำเนินการตามชุมชนทั้งชุมชนเมืองและชุมชนชนบท โครงการนี้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ช่วยให้ประชาชนที่ว่างงานจำนวน 32,718 คน สามารถมีงานทำและได้รับการพัฒนาทักษะในการทำงานในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านของวิชาการเพื่อต่อยอดเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพต่อไป